ช่วง Social Artist วันนี้เราจะพาไปรู้จักกับ Nine Handy ศิลปินหนุ่มที่เรียกได้ว่าเป็นผู้บุกเบิกการ cover เพลงลง YouTube ของเมืองไทยเลยทีเดียว ย้อนกลับไป สามสี่ ปีที่แล้ว การ cover เพลงลง YouTube ยังไม่ฮิตในเมืองไทย แต่แฮนหนุ่มสุดเท่ที่รักในเสียงดนตรี ก็อยากจะให้ทุกคนได้ไปฟังเพลงของเขา โดยเริ่มอัพคลิปการ cover ของตัวเอง โดยใช้ชื่อว่า Nine Handy ค่ะ แม้ว่าช่วงแรกคลิปของนายแฮนดี้จะมีคนเข้ามาดูไม่มากนัก แต่ด้วยความรักและความพยายามของเขา ก็ได้อัพคลิปไปเรื่อยๆเรื่อยๆ จนเริ่มเป็นที่รู้จักของกลุ่มคนที่เล่นอินเทอร์เน็ต จนเกิดเป็นกระแส แล้วก็เป็นแรงบันดาลใจให้กับ social artist คนอื่นๆ อีกด้วยค่ะ คลิปของนายแฮนดี้นั้นมีเป็นร้อยๆ คลิป แถมแต่ละคลิปก็ไม่ธรรมดา เพราะยอดวิวสูงๆ ทั้งนั้นค่ะ ทั้งคลิปที่ร้องแล้วก็อัดเองแบบง่ายๆคนเดียว อย่างเพลง I'm Yours
I'm your days no need to complicate. Our time is short.
คลิปที่ชวนเพื่อนๆ คนอื่นมาร่วมแจมด้วยในเพลง Too Much So Much Very Much ของพี่เบิร์ด
ชิวๆได้ไหมรู้ไหมดวงใจฉันปลิว
หรือแม้กระทั่งคลิปที่ผ่านการตัดต่อทำออกมาเป็น เอ็ม วี ได้เจ๋งสุดๆ อย่างเพลงพูดไม่คิดค่ะ
จากชีวิต กลับมาได้หรือเปล่ากลับมาได้หรือเปล่าได้เรียนรู้ถึงความเงียบเหงามาขาดเธอวันนี้ oh baby baby
แต่พูดถึงคลิปที่ยอดวิวเยอะที่สุดของนายแฮนดี้ก็คงจะต้องเป็นเพลงเบาๆของซิงคูล่าที่มียอดคนเข้าไปดูถึง สอง ล้านกว่าคน สุดยอดไปเลยใช่ไหม
ให้ฉันได้ฟังไม่มากเกินไปดังนั้น ค่อยๆรักกันเบาๆ
ความน่าสนใจของนายแฮนดี้ยังไม่หมดเท่านี้นะคะ เพราะช่วงหน้าเราจะได้ไปพบกับเขาตัวเป็นๆแน่นอนค่ะ